ก็ไม่ได้รับลูกง่ายๆด้วยนะถ้าพูดถึงอะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ต้องรับแรงกดดันจากลุงได้ด้วยแหละลุงว่า
อืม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 
เพราะลุงรู้สึกว่า อยู่ดีๆจะมาปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ไม่เดี๋ยวนะแล้วเขาเปลี่ยนสีหัวมาพร้อมเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนอยู่แล้วเขาเปลี่ยนก่อนหน้านี้ก่อนที่เจจะบอกว่าเจอยากมีเขาเป็นพี่ชายแบบพี่ชายจริง
อ๋อ
คือเจอยากมีเขาเป็นพี่ชาย
ๆใช่
ด้วยเหรอครับ
ด้วยครับ
อืม
อืม
แบบนี้ซอมองว่าไงดีครับ
เขาบอกว่า อ๋อ เจบอกว่าเป็นคนดีเล่นไม้เก่ง แล้วก็
มาก
อะไรนะ เอางี้มันมีข้อดีแล้วไอ้คนเรามันมีข้อดีอยู่ละไหนเราพูดข้อเสียของเขามาสิ
ไม่มีเจยังไม่เจอ
มัน เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คนเรามันจะไม่มีข้อเสีย
เจยังไม่เจอข้อเสีย
จริง
ของพี่ชายตัวเองเพราะว่าเจเป็นน้องสาวเขาแล้วเขาก็เลี้ยงเจดีมากแบบ
ๆอืม
ถ้าสมมติเป็นกับคนอื่นคนอื่นอาจจะตอบได้ว่าข้อเสียของพี่ดาบคืออะไรแต่ของเจไม่มีเพราะว่าเขา spoil เจมาก เหมือนป๊าป๊าเลย
แล้วไอ้เสียงเหินนี่ไม่ใช่ข้อเสียเหรอ
เจมองว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เจมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
โอเค อืม เป็นเช่นนั้นก็ดี อ่ะเข้าไปเลยเจ๊
เอ้า พี่ดาบ
ว่าไง ขำเลย <laughs> ว่าไงเจ
เก็บเก็บ เก็บก่อนว่าอย่าเพิ่งขำนะ
ช่วงนี้ตั้งใจแต่งงาน
อย่าขำนะ พี่ดาวห้ามขำนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราชื่อดาบใช่ไหมครับเห็นเจบอกมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมรีซอร์นะครับส่วนนี้ข้างหลัง ชื่อคิงครับเป็นผมเป็นพ่อครับส่วนข้างหลังเป็นลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เรามีอะไรจะพูดหรือเปล่ามีอะไรจะคุยหรือเปล่า
เออก็ รับผมเป็นลูกด้วยได้ไหมครับคนหนึ่ง
อืม ผมก็พอรู้อยู่นะว่า เจก็เกริ่นๆมาอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าอย่างนี้เลย
ผมตรงๆครับ
อืมเอาแล้วทำไมถึงอยากเป็นลูกอะครับ
พี่ดาวพูดตั้งคำ
คือเราอยากเป็นอยู่แล้วด้วยหรือว่าแบบว่าอยาก เป็นพี่ชายเจเจอะไรอย่างเงี้ยลองพูดให้ผมฟังหน่อย
ก็ อยากเป็นพี่ชายน้องนะครับ สนิทกับน้องมากก็
อืม
ตอนแรกก็ไม่กล้าแล้วครับน้องก็พาพูดอยู่ว่า มาเป็นลูก ป้าไหมป้าของเจครับ
งั้นผมสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
ทำไมถึงอยากเป็นพี่ชายเจเจครับ
เออ
ทั้งๆที่แบบเมืองนี้ก็มีคนตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมถึงต้องเป็นเจเจ
ไหนลองตอบให้ผมชื่นใจหน่อยสิครับแล้วผมแบบจะรับ คุณดาบเนี่ยเป็นลูกชายนะ
น่าจะ เป็นเพราะความ สนิทกันด้วยนะครับ ใช่ ผมไม่มีน้องผู้หญิงแล้ว
อ่ะอย่างนี้คุณดาวก็หมายความว่าต่อไปคุณดาวจะไปสนิทกับใครที่เป็นผู้หญิงก็จะรับมาเป็นน้องหมดนี้ล่ะ
ก็ไม่ใช่นะครับผมไม่มีเลยครับไม่มีน้องผู้หญิงสักคนเลยครับตอนนี้ มีแค่เจเจคนเดียวครับ
พี่ดาบส่องแต่หน้าตัวเองไม่เนี่ยมันปรับมุมมองที่หนึ่งแล้วมันก็มองแต่หน้าตัวเองน่าจะไม่มองฟ้านะ
อืม
อ่ะอย่างเมื่อกี้ครับพวกผมก็คือถามเจ้าเจมาละว่า จะแบบคุณดาฟนี่มีข้อดีอะไรบ้างเนาะครับ แต่ผมอยากรู้จักปากคุณดาฟเองอะครับว่า คุณดาฟนี่มีข้อเสียอะไรบ้างหรือเปล่าครับในตัวคุณเอง
คืออย่างคนเราก็มันก็ไม่ได้แบบ perfect อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
มันต้องมีแบบข้อเสียกันอยู่บ้างเนี่ยลองยกตัวอย่างให้ผมฟังสักข้อสองข้อสิครับ
ข้อเสียเหรอ
ครับ
น่าจะปากหมา
ปากหมา
ใช่ครับเวลาเล่น story อะไรอย่างงี้
อ๋อ อันนั้นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่เวลาคุณเองอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองยกตัวอย่างสักหนึ่งเหตุการณ์ ที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่า อย่างคุณดามเนี่ยจะเป็นวิชายเจเจได้ ที่แบบก่อนหน้านี้ครับที่เคยแบบ
ก็แค่ว่า
เหตุการณ์อะไรก็ได้ครับ
ไม่น่ามีเหตุการณ์นะครับน่าจะเป็นแบบว่า ถ้าน้องผมผิดก็ คือไม่ผิดครับแค่นั้น
แต่มันจะเป็นเหมือนกลายเป็นว่าเหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะ
พี่น้องรังแกฉัน
อ่าใช่พี่น้องรังแกฉันเขามีแต่พ่อแม่รังแกฉันเนาะ อืม
อืม
เหมือนเจก็จะแบบเหมือนเป็นเด็กเอาแต่ใจอะครับ
ไม่จริงเจไม่เคยเอาแต่ใจไม่เคย
เหมือนจะเอาชนะอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ มันจะกลายเป็นเสียผู้เสียคน
ไม่เคยไม่เคยเป็นอย่างนั้น
เพราะผมเลี้ยงลูกผมมาเนี่ย อันไหนไม่ถูกผมก็บอกไม่ถูก
ไม่เคย ไม่จริงป๊าป๊าคนแรกเลย
อันไหนถูกผมก็บอกถูก
ไม่จริงเลย ป๊าก็เป็น ไม่จริงเลย
ได้ครับ
<laughs>
เจทำก็ดีครับก็ดีแล้วแต่ว่า มันจะกลายเป็นเจจะ โตมาแบบ โตมาเป็นผู้ใหญ่
โตมาจิก
ใช่ครับต่อมาเป็นผู้ใหญ่
โตมาจิก
คงไม่ใช่แบบต่อมากูชิมาลาอูอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับไม่มี เพราะว่าตอนนี้ผมว่า เห็นได้ข่าวว่าฝีมือดีด้วยใช่ไหมครับเรื่องของไม้เรื่องของมีด
อันนี้
ไม่น่าใช่นะครับ
เห็นน้องบอกมาครับเห็นเจบอกมาแบบไม้เก่งมากเลยใช่ไหม
ไม่เก่งครับ พอเล่นได้ครับ
อ่ะ ไหนล
เก่งวงนัวมากกว่าครับหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยเก่ง
องวัดกันหน่อยดีกว่าไหมผมว่ามา
สักนิดสักหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตควักอาวุธก่อนนะครับ
ป้ามีไม้เหรอ
รอมีอาวุธเหรอ
เขาก็มีอาวุธใช่ไหม
มี มีแหละป๊าป๊ากับลุงมีอยู่แล้ว ระดับนี้
เดี๋ยวให้เอาเป็นลุงแล้วกันครับลุงไป ถือว่าทดสอบเป็นบททดสอบแล้วอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะออกไปทักหน้าถนนเลยก็ได้ครับ
อืม ควักออกมาครับควักไม้ออกมาครับควักไม้ออกมา อืมสำหรับผมนะผมมองแค่ว่าแค่เนี้ยคุณกล้าควักออกมาสู้กับผมอ่ะเพื่อที่จะคุณมาเป็นพี่ชายเจอ่ะผมก็มองว่าคุณมีประสิทธิภาพมากพอแล้วแหละ แบบนี้ผมโอเคแล้วครับผมโอเคแล้ว
ควักออกมาสู้ก่อนควักออกมาสู้ก่อน
อืมผมโอเคแล้วครับผมโอเคแล้วแค่นั้นนะครับ
ควักออกมาสู้ก่อน
แต่ว่าแค่นี้ผมก็ถือว่าโอเคละเราคนเรามันไม่ต้องดูที่ฝีมือหรอกครับมันดูที่ใจก็พอแล้วครับใจเรามันได้ก็โอเคละที่จะเป็นพี่ชาย
โอเคตามนั้นก็ได้ครับ ถือว่าเด็ดเดี่ยวมากครับที่กล้าตัดสินใจควักออกมา
จังหวะนี้คือสิ้นประสูติ
เพราะว่าหลายๆคนครับที่ยืนสบตาผมต่อหน้าผมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีแรงแม้แต่จะยืนเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
หลายๆคนยืนต่อหน้าผมเนี่ยแทบจะลงไปละ โอเค แต่ดูโดยรวมแล้วคุณก็เป็นดูเป็นคนดีนะ แต่หลังจากที่สถานะมันเปลี่ยนไปเนี่ย คือเราเป็นพ่อลูกกันแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเรียกผมพ่อ ผมก็ต้องเรียกคุณลูกอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แบบนี้คุณโอเคใช่ไหมครับ
โอเคครับ
อ่ะไหนลอง
ผมปาครับผมเรียกปาได้ไหมครับปาครับ
ทำเสียงอ้อนๆดีเป็นลูกอ่ะ
อะไรครับ
แต่ของเรานะครับจริงๆนะต่อให้มันจะเก่งมันจะอะไรแค่ไหนครับมันเดินกลับกันไม่ได้นะครับ
เหมือนที่พี่ดาบชอบทำอ่ะ
เพราะรถมัน
ทำยังไงอะ
อ้าวมันไม่ใช่รถเร็ว
ปาครับ
เกือบฉลาดแล้วกู
ที่พี่ดาบชอบทำอ่ะ
ไม่ทำไม่เป็น
ที่ป๊าชอบเรียกมามูมามีอ่ะ
บะมูบะมีเหรอ
ที่พี่ดาบชอบทำที่พี่ดาบทำในโรบอกวันนั้นอ่ะ
ไม่มี
มี
อืมอะไรนะครับ
มาบ้า
ไม่มีอะไรครับ
ที่คุณจะร้องเพลงให้พวกผมฟังหรือเปล่ามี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 ใช่ไหมครับเพลงนี้หรือเปล่า
มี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 
ไม่ใช่ครับ
โอเค แต่จริงๆเวลาผมจะรับหลานสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย เวลาผมเจอเจครั้งแรกที่ผมแบบเห็นเจเป็นหลานผมจริงๆเลยนะ หลานผมชอบทำผมชอบให้หลานผมแบบทำเสียงน่ารักน่ารักอะครับ
โอ้
อืมอืมอืมมันแบบ
โห ผมทำไม่เป็นนะครับ
วัยเด็กด้วยนะ
ใช่ครับใช่จุลุงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ นะประมาณนี้ประมาณนี้
ลองลองลอง
ลองทำได้ไหมเอางี้มันอันนี้คือที่ผ่านมา บททดสอบเล็กๆเลยนะอันนี้คือบททดสอบไม้ตายเลยนะคือขีดเส้นเลยแบบว่า เราจะผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ เอาลองดู
จะลง จะลง
หืม
ผมทำไม่เป็นจริงๆนะครับ
คนเราอ่ะไม่มีใครเก่งได้เกิดหรอกเนาะไม่มีใครทำเป็นหรอก
ผมขอไปฝึกก่อนได้ไหมครับ
อ่ะเนี่ยฝึกตรงนี้เลยเอาตรงนี้ก่อน อ่ะจุน อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเจลองบอกพี่เขาสิลูก
เนี่ย เนี่ยพี่ดาว เรา จะลงงับที่พี่ดาวชอบทำอ่ะ
โอเคครับ
คุณพ่ออย่างเงี้ย
จะลงงับ จะลง
หืม พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหมงับนะ
พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหมงับ
ไอ้ย ถือว่าดีนะอันนี้
ถือว่าได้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 อืมอืมอืมแต่เวลาคุยกับผมก็ต้องใช้เสียงนี้นะครับเวลาผมมาคุยด้วยต่อให้จะอยู่หน้าแก๊งหรือว่าหน้าคนอื่นก็ตาม
เริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดี ครอบครัวเราแบบ สารสัมพันธ์ไม่มีทางตัดขาดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่ะไหนลองดาบลูก
ครับป๊าป๊า
ดาบหลานลุง
ว่าไงครับจุนลุง
หนูไม่เคย
เอาละ ถือว่า ตัดสินใจละ ป้าจะรับหนูเป็นลูกก็ได้นะ
ครับ
ดับ
ครับขอบคุณครับ
หนูมีความพยายาม จากเราที่ดูละ อยากที่จะ เป็นพี่ชายเจเจจริงๆ เห็นถึงความพยายามตรงนี้แล้วครับ แล้วหลังจากนี้ก็ ปกติ อย่างป้าไม่ค่อยมาที่นี่บ่อยสักเท่าไหร่ถ้าอยู่นี่ก็ฝาก ดาวดูเจด้วยนะลูก
ได้ครับ
เอาลุง ไม่ได้บอกหลานเปล่า
อืม น่ารักมากหลานลุงไหนลองเรียกจุลุงอีกรอบนึงสิ
จุดลงครับ
ดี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 แบบนี้ถือว่าดี อย่างนี้ผ่านเลย
ก็น่ารักน่ารักสมวัย
น่ารักน่ารักใจสมวัยสมวัยเราอายุเท่าไหร่นะ
สมวัย เออ
อายุเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อ่า
อายุ20ครับ
อ๋อเด็กอยู่เลยเด็กเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
อืม ยังวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่ ถ้าเป็น
OC 26แล้ว
พี่ชายเจเจอายุเนี่ยแหละกำลังเหมาะละ
ล้อเล่นนะคะ
เอาเจ
Yes
เรียบร้อยละ
yes พี่ดามีพี่ดามีรีบอ่ะ
ไม่มีมีกับประชาชน
เอาอ๋อ
แต่ว่าเขายังไม่เข้า
เฮ้ย ขอบคุณครับ
สู้ๆนะลูกเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวป้าไว้มาหานะลูกนะ
สู้ๆนะหลานลุง เดี๋ยวว่างๆลุงมากับป้าหนูนะ
สู้ๆนะพี่นะ
เข้าใจไหมเนี่ยลูกเข้าใจไหมลูก อืม
อืมเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
ลูก
หลานลุง
ดับ ลูกเผอดับ
เด้อ
ลูกเผอ
หลานลุง
ทำสิลูก
เข้าใจครับเข้าใจครับ
อ๋อ
อืม
โอเคอ่ะเจ๊ เดี๋ยวคุยอะไรกับพี่เขาอีกไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวป้าเล่าเราก็ได้ลูก
พี่ดาไม่ได้แอบขำใช่ปะ
ฮะ
ไม่ได้แอบขำใช่ปะ
โอ้ยเด็ก
ไม่มีไม่มี
โอเค
นิสัยไม่ดี
<laughs> เขาขู่อ่ะ อืม อืมโดนขู่
กดดันปะ
เมื่อกี้บอก ในหัวก็ อย่ากดดันเดี๋ยวกดออกก็ว่าอืมอืม ได้ยินไม่รู้อืม ไปไหนต่อเอาไปไหนต่อ
หนูไม่รู้ว่าหนูพาป้ากับลุงเนี่ย มา มาหาพี่ดาบโดยเฉพาะเลยอะ
อุ้ย
ไม่ว่าขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญครับ
สวัสดีขอบคุณนะครับ
ใช่หนูไม่คิดว่าเขาจะตอบตกลงหรอกนะ
ใช่เหรอ
เออ เพราะว่าจริงๆอะป้า มีลูกอะหลายคนอยู่แต่ว่าคือเหมือนกับว่าพวกเขาแบบ ป๊าป๊าก็รับมาคนละที่คนละทางแล้วก็แบบไม่ค่อยสนิทกันอย่างเงี้ย แบบบางทีหนูว่าเป็นลูกป้ามานานแล้วใช่ไหมหนูก็ต้องไปทำความรู้จักใหม่แล้วทีนี้มันก็แบบ
อือฮึ
ไม่ค่อยได้ไปอยู่ที่เดียวกัน เนี่ยตอนนี้ก็แบบเหลือหนูคนนึง แล้วก็ที่เหลือก็ไม่รู้อะ มาบ้างไม่มาบ้าง
อืม เดี๋ยวรอพี่ได้ไปเลยก็เดี๋ยวค่อยพาพี่ไปที่นู่นกันได้
ใช่ โอเคโอเค
โอเค
พาป้าไปเที่ยวก่อนนะ
ได้บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย